สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำค่ะสำหรับนะคะคอนเทนต์ใน episode นี้จะเป็นเรื่องราวของกระแสนะคะ แล้วก็คำวิจารณ์ของชาวเน็ตจีนนะคะ ที่มีต่อละครจีน costume โบราณเรื่อง Gone with the Rain ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ on air อยู่รัวๆเลยที่แพลตฟอร์ม Youku นะคะ เป็นเรื่องราวที่ สร้างโดยบริษัทหวนอี้นะคะโดยคุณอี้เจิ้งนั่นเองค่ะ ก็เป็นที่จับตามองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วหวานก็ติดตามชมมาเรื่อยๆสำหรับผลงานของคุณอี้เจิ้งนะคะ ชอบในเรื่องราวของแกเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็พ็อปของเรื่องนะคะ ทุกอย่างเนี่ยดูแล้วมันมันสมบูรณ์แบบ แต่ว่ายกเว้นนะคะ บทละครของคุณอี้เจิ้งเนี่ยมันไปไม่สุดสักเรื่องเลยเอาจริงๆ <laughs> แต่ว่ามันเป็นแนวที่ที่ดูแล้วมันจะมีความว้าวอยู่ในตัวนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ดูผลงานของเขาในหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าที่ประเทศจีนทุกๆครั้งที่จะมีแบบละครที่ on air มาแล้ว แล้วก็มีคนที่ได้ดูกันแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมารีวิวออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ หวานก็สรุปมาให้แล้วกันค่ะ ข้อมูลที่หวานนำมาสรุปนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลจากเหล่าบล็อกเกอร์ทั้งหลาย แล้วก็เหล่าบรรดาคนที่ไปโพสต์ไว้บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถือว่า ตอนนี้ดำเนินมาเพิ่งจะเริ่มเรื่องแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มมาได้ไม่กี่วันเองนะคะนำแสดงโดยคุณจางหนาน ซึ่งคุณจางหนานนี่ก็เป็นดาวรุ่งของค่ายหวนอี้นี่แหละค่ะ ที่ตอนนี้ทางด้านของคุณอี้เจิ้งนั้นก็ผลักดันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีผลงาน on air มาติดๆกันเลยนะคะ จากเรื่องแรกเพื่อนๆไปดูกันหรือยังเอ่ยจีนแนวปัจจุบันนะคะ ถือว่าสร้างได้โอ้โหสร้างสรรค์มากๆเป็นแนวอนุรักษ์นะคะ ศิลปะวัฒนธรรมจีนค่ะ ในเรื่อง High Producer นะคะ เรื่องนั้นแนะนำมากๆ เพื่อนๆอย่าพลาดนะคะ มีซับไทยตัวโตเลยไปดูได้ค่ะที่ไอชีอีนะคะเรากลับมาที่ละครจีน costume โบราณเรื่องนี้กันต่อนะคะ เป็นละครที่มีนางเอกสองคนพระเอกสองคนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจางหนานหนึ่งคนไปแล้วนะคะ นางเอกนางเอกนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณหวังอี้เหวินนั่นเองค่ะ คุณหวังอี้เหวินนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีแฟนคลับนะคะ ยังหนาแน่นอยู่ที่เมืองไทยแน่นอน เพราะว่าละครส่วนใหญ่ที่เราได้ชมมานะคะ มีทั้งจีน costume โบราณ มีทั้งจีนปัจจุบันได้ชมมาเยอะแยะมากมายหลายๆเรื่องเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วก็สร้างความฟินให้กับเหล่าบรรดาผู้ที่ติดตามชมค่ะ เป็นแนวไอดอลไอดอลอยู่นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ละครก็จะบอกเรื่องราวของวีรสตรีสองคนค่ะ ซึ่งเป็นชาวบ้านนี่แหละเอาง่ายๆนะคะ ผ่านเรื่องราวนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับความรักฝ่าฟันนะคะ ชีวิตที่มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีการต่อสู้กันโดยอิงด้วยนะคะ มีการแบบอิงว่าประวัติศาสตร์ในช่วงนี้มันอยู่ในช่วงเหมือนกับราชวงศ์ถังมีสภาพแวดล้อมนะคะที่ ที่มีความเกี่ยวข้องกำหนดบทบาทของตัวละครที่อยู่รอบๆตัวของนางเอกของพวกเราด้วยล่ะค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ ผลิตโดยบริษัทของคุณเอยอีเจิ้งนั่นเองนะคะ บริษัทหวนอี้ค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อของคุณเจิ้งนะคะ เรียกคุณเจิ้งแล้วกัน <laughs> ก็จะช่วยการันตีในเรื่องของสุนทรียภาพของการชมละครได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะทำแบบพวกภาพนะคะ แสงสีออกมาได้สวย แล้วก็เครื่องแต่งตัวอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างจะดูสมจริงกับบทบาทนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเรียบเรียงถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ออกมาผ่านทางหน้าจอให้คนดูเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ถ้าเป็นกระแสบวกก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ เรื่องราวของพล็อตเรื่องที่มีนางเอกสองคนพระเอกสองคนนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่แสดงถึง ตัวละครที่มีค่อนข้างจะมีบทบาทเป็นชาวบ้านนะคะ จากที่หลายๆเรื่องที่ส่วนใหญ่จะได้ดูกันเป็นแนวพระราชวังอะไรอย่างนี้ไปเลย แนวใหญ่โตไปเลย ถ้าเกิดเป็นแนวจีนคอสตูมโบราณของคุณคุณเจิ้งอะนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวชาวบ้านชาวบ้านหน่อย แต่ก็ยังเป็นนางเอกที่มีความสามารถ นางเอกที่มีความเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องการแต่งหน้านั้นก็โดนตำหนิค่ะ <laughs> เป็น เป็นในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แต่ว่าสำหรับหวานแล้วหวานดูมันเป็นแนวชาวบ้านไง เพราะฉะนั้นจะแต่งเวอร์วังอลังการมันก็คงไม่ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีบางตัวละครอย่างเช่นคนรับใช้ของบางบ้านเนี่ย บางคฤหาสน์นะคะ แต่งเวอร์มากโดยเฉพาะทรงผมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหวานว่าเขาอยากจะให้เราดูแล้วมัน มันดูแล้วมีความขำๆมากกว่าก็เลยแต่งทรงผมออกมาเป็นแบบเวอร์วังอลังการนิดหนึ่งนะคะ ส่วนกระแสวิจารณ์นะคะของคนบางกลุ่มที่มีต่อซีรีส์จีนเรื่องนี้ค่อนข้างแรงนะคะ เขาบอกว่าไอ้ซีรีส์เรื่องนี้คือ target ที่จะมาดูนะคะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่จะมาดูเรื่อง เรื่องนี้ก็คือหนุ่มสาวที่มีระดับการศึกษาอยู่ในระดับมัธยมต้นหรือไม่ก็ต่ำกว่านั้น โอ้โหแรงไหมคะ แต่เราก็ต้องเข้าใจได้อะเพราะว่าคนจีนเขาเยอะอะเขาพันกว่าล้านคนนะคะ เราดูอย่างคนไทยสิ แสดงความคิดเห็นทีหนึ่งนะคะ ก็แตกต่างกันไป แล้วก็แถมมีทะเลาะกันด้วย คนจีนก็ไม่ต่างจากเราแล้วค่ะ ด้วยความที่เขาคนเยอะนะคะ มันก็มีคนที่เรียกว่าปากแจ๋วอยู่แล้วเนาะ <laughs> ปากแจ๋วนะคะ เพราะว่าเอ่อเหมือนกับเป็นความผิดของใครอะสร้างละครมาไม่ตรงใจเขาเป็นหรือว่าสร้างละครมาไม่ถูกจริตเขาแล้วก็มาโทษละครอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆแล้ว ถ้าละครมันไม่ถูกจริตกับเราเราก็อย่าไปดูนะคะ มันก็จะเหมือนกับว่าสร้างความรำคาญใจให้กับตัวเราเอง แล้วเวลาที่เราไปพูดหรือไปคอมเมนต์นะคะ <laughs> มันก็จะทำให้ไประคายเคืองต่อใจของคนอื่นที่เขาดูอีกนะคะ เพราะฉะนั้นณจุดนี้เราก็แค่แบบหวานก็แค่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเท่านั้น แต่ถ้าถามว่าเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยหรอก โอ้ยละครเรื่องนี้มันไม่ใช่แบบว่าสำหรับนักเรียนมัธยมต้นหรือว่าต่ำกว่าเท่านั้นที่ดูนะคะ คือมันดูได้ คนเรามันสรรหาความบันเทิงนะคะจากละครเนี่ยด้วยจุดประสงค์ส่วนใหญ่แล้วก็เพื่อความผ่อนคลายนะคะไม่ใช่แบบว่าดูละครแล้วชีวิตตัวเองก็ยิ่งเครียดไปใหญ่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นในเรื่องของการทำงานของการดำเนินชีวิตไปแล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของบันเทิงเราก็ต้องบันเทิงจริงๆเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องนี้คือดูเพลินๆไปเลยค่ะเพื่อนๆมันก็เป็นอีกแค่แนวหนึ่งที่มีอีกปมเรื่องหนึ่งให้พวกเราดูเท่านั้นเองนะคะเรื่องราวมันก็เน้นไปที่นางเอกนะคะตัวของโมซีซึ่งคุณจางหนานรับบทนี้นะค่อนข้างในช่วงเริ่มต้นจะมีบทเด่นกว่าคุณหวังอี้เหวินค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะว่าผู้ชายในเรื่องที่เป็นพระเอกสองคนนั้นเริ่มต้นคือมาเริ่มลุมรักนะคะลุมรักโมซีตัวนี้นี่เองค่ะนางเอกหนึ่งคนในสองคนนี้นะคะจะถูกรับเลี้ยงโดยเป็นลูกสาวที่ชอบทำแล้วก็ได้แต่งงานกับต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบแต่งงานกับกบฏนางเอกนะคะทั้งสองนั้นก็มีความกลัวแล้วก็กังวลมากเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีปมเรื่องณจุดนี้ก็ทำให้พวกเราที่เป็นผู้ชมอ่ะคุ้นเคยกับละครไอดอลในชุดโบราณอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่ปกติมากๆแล้วแถมเดาทางได้อีกต่างหากนะคะเพราะว่าพระเอกหล่อมากแถมเป็นแม่ทัพอีกนะคะก็แน่นอนว่าเจอนางเอกของเรานางเอกเป็นคนคิดบวกแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อมีงานแต่งงานที่แบบไม่คาดฝันขึ้นมาของทั้งคู่แล้วแต่การใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยพอพวกเขาได้เรียนรู้กันอะไรกันนะคะความสุขมันก็เข้ามาแทนที่คือมันเป็นเรื่องราวที่เราแบบเดาได้เอาง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ดูได้อย่างเพลินๆนะคะ <laughs> มาดูคำวิจารณ์ต่อไปนะคะก็อย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีพ่อของนางเอกที่เปิดฉากมาก็ทำให้รู้ว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนะคะพอเอ่อข้าราชการชั้นผู้น้อยก็มักจะโดนกลั่นแกล้งโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้านายนี่แหละค่ะก็มักจะหลอกให้ทำโน่นนี่ให้แทนนะคะทั้งเรื่องที่ ดีแล้วก็ไม่ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองค่ะก็เป็นพล็อตเรื่องที่เดากันได้นะคะแล้วสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะบางกลุ่มก็บอกว่าโอ๊ยเครื่องแต่งกายดูดูหยาบนะไม่ค่อยดูละเอียดแต่บางกลุ่มก็บอกว่าโอ๊ยเครื่องแต่งกายเหมาะสมแล้วนะคะเพราะว่าเป็นการสะท้อนถึงชีวิตของชาวบ้านนะคะก็เป็นแบบลูกหลานของข้าราชการชั้นระดับธรรมดาอะไรแบบนี้จะมาแต่งเวอร์วังอลังการอย่างไรนะคะก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปค่ะในในแต่ละหัวข้อของคำวิจารณ์นะคะก็จะมีสองกลุ่มอยู่เสมอก็คือกลุ่มที่บอกว่าดีแล้วเป็นบวกกับกลุ่มที่บอกว่าโอ๊ยไม่ดีไม่ชอบดูแบบนี้ไม่ถูกจริตนะคะเครื่องแต่งกายของผู้หญิงนะคะเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของราชวงศ์ถังอ่ะมันคล้ายๆกับแบบเกาหลีเนาะมีไอ้สาย กระโปรงที่เอาขึ้นมานะคะรัดอยู่ด้านบนน่ะที่ปิดจากช่วงอกลงไปนะคะมีความคล้ายๆกับเกาหลีแต่จริงๆแล้วเกาหลีเขาคล้ายกับจีนนะคะก็เป็นช่วงราชวงศ์ถังนี่แหละค่ะต่อมานะคะในประเด็นนะคะของโปรไฟล์แล้วก็การกำหนดตัวละครเนี่ยก็เขาพูดกันถึงกันว่าเป็นความจริงที่ผู้ชมนั้นมีความตั้งใจแล้วก็คาดหวังเอาไว้เฉพาะตัวละครที่เมื่อได้รับการปรับโฉมเท่านั้นก็มีความรู้สึกว่าเออมันยากนะที่จะจินตนาการแล้วทำให้สุนทรียศาสตร์นั้นน่ะมันก็เลยลดลงไปค่ะและผู้ชมก็ผู้ชมที่เป็นผู้ที่ติดตามอย่างมั่นคงอยู่ในเรื่องนี้พวกเขาก็จะมีความสุขในการติดตามชมละครเรื่องนี้ไปเรื่อยๆส่วนผู้ชมนะคะที่มีแต่คำติอะไรอย่างนี้ก็จะติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าติดตามชมเพื่อที่จะหาข้อไปตำหนินั่นเองอย่างตัวละครนะคะนางเอกที่คุณจางหนานรับบทนั้นตอนปรากฏเนี่ยเธอก็คือปรากฏตัวขึ้นมาบนหน้าจอนั้นนางก็เป็นคนที่พ่อแม่นั้นไม่รักเลยนะคะแล้วก็จัดอยู่ในประเภทเด็กกำพร้าที่น่าเศร้าเมื่อนางเอกที่รับบทโดยอีกท่านหนึ่งคือหวังอี้เหวินนะคะปรากฏตัวขึ้นมานั้นเราก็จะได้เห็นถึงความน้อยเนื้อต่ำใจคือจะได้เห็นเรื่องราวของเอ่อความเป็นลูกสาวในสมัยนั้นก็จะไม่ดีเท่ากับลูกชายนะคะก็ทำให้เกิดความรู้สึกซึ่งณจุดนี้นักแสดงก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีนะก็เห็นอยู่ว่ามีความแตกต่างกันทั้งสองคนนะคะว่าจุดกำเนิดมาอย่างไรแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทั้งคู่นี้รักกันมากรักแบบพี่น้องแท้จริงอะรักแบบนั้นเลยนะคะแต่จริงแล้วทั้งคู่นั้นก็เป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันเฉยๆนะคะจากนั้นก็มีประเด็นนะคะเกี่ยวกับว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ดาราที่เป็นดาราสนับสนุนนะคะอย่างเช่นท่านแม่ก็ทำหน้าเครียดมากเกินไปในเรื่องโอ้โหขนาดนั้นกันเลยค่ะส่วนสำหรับลูกชายนั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำหน้าตาที่เป็นใบหน้าที่แบบเอาใจช่วยนะเอาใจช่วยนะส่วนสำหรับลูกสาวนั้นนะคะที่เห็นก็คือจะแสดงสีหน้าแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจแบบสามารถจะเสียสละได้ทุกเมื่อซึ่งทัศนคติแบบปิตาธิปไตยแบบนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ชมที่เป็นหญิงสาวซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าในจีนคอสตูมโบราณในสมัยโบราณนั้นก็เห็นว่าผู้ชายนั้นอยู่เหนือผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะนะคะเออก็เข้าใจได้นะจุดนี้ เมื่อกี้มีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะบอกว่าละครเรื่องนี้เหมาะกับนักเรียนมัธยมต้นหรือไม่ก็ระดับการศึกษาต่ำกว่านั้นนะคะทีนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าโอ๊ยไอ้ละครเรื่องนี้เหมาะสมกับผู้หญิงวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปีเฉพาะกลุ่มเลยนะเออเพราะว่าสามารถที่จะดูละครแบบนี้ได้ซ้ำๆๆๆกันเออจริงหรือเปล่าเนี่ย ปากแจ๋วกันจริงๆเลยนะคะไม่เห็นจะรู้สึกอย่างนั้นเลยเราก็ดูไปเรื่อยๆมีเรื่องอะไรให้เราดู ถ้าเรามีเวลาเราก็ดูไปนะคะ หวานก็ขอพูดถึงความคิดเห็นของหวานไปด้วยนะคะ ในแต่ละประเด็นค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราอ่านความคิดเห็นของคนจีนนะคะ หลายๆคนหลายๆกลุ่มแล้ว เราก็หวานก็เป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งนิดๆนะคะ อาจจะมีคนคิดเหมือนหวานนิดๆ หวานก็เป็นตัวแทนในกลุ่มนิดๆนั้นก็แล้วกันค่ะ เอาละค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเอาเป็นว่านะคะ พวกเราผู้หญิงพวกเราชอบดูละครมากกว่าผู้ชายมั้งหรือเปล่าเอ่ยนะคะ แต่ละครแนวนี้ก็น่าจะเป็นพวกเรากลุ่มผู้หญิงนี่แหละค่ะ สำหรับพล็อตเรื่องนะคะ มันก็มีทั้งแนวต่อสู้ที่แบบเป็นการสู้ชีวิต มีแนวที่แบบว่าเออน้ำตาไหลบ้างอะไรบ้าง เพราะประสบการณ์ชีวิตของทางด้านของฝ่ายหญิงนั้นมีเรื่องราวมามากมายเลยนะคะ มันเป็นในสมัยที่แบบผู้ชายอ่ะแบบมีถูกสรรเสริญว่ามีอำนาจมีสิทธิ์มากกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการดูเรื่องราวของการถ่ายทอดชีวิตนะคะ ของผู้หญิงที่มีความคิดแบบอิสระมีความมั่นใจในตัวเองในสมัยนั้นละกันค่ะ ก็ถ่ายทอดมาผ่านทางด้านของสองนางเอกของพวกเรานะคะ เรื่องนี้คาดว่าเนาะหวานคาดว่าจบดีแฮปปี้มากๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วละครของคุณอี้เจิ้งก็จะจบดีทุกเรื่องนะเท่าที่ดูมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และถ้าเพื่อนๆท่านใดได้ดูเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาพูดคุยนะคะ แล้วก็แชร์ความคิดเห็นกับหวานได้ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ดู ถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ก็สามารถที่จะเขียนคำถามมาในคอมเมนต์ได้นะคะ และเดี๋ยวหวานจะรวบรวมแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์มาให้กับทุกท่านที่ขอไว้แล้วกันค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ